อ้าว เต้นเลยครับ อ้าว เต้นเลย อ่ามาพักผ่อนนะครับวันนี้ <laughs> ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สด ไลฟ์สดนะครับ โอเค
ว่าพาเที่ยวสนุกจังเลย
เอออาจารย์ ครับโอเค
ค่ะสนุกมากเลย
สนุกมากเลยนะครับโทษนะครับ
ตากล้องล้อหล่อตากล้องล้อ
ครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ อ้าว ลงไปแล้ว อ่าไลฟ์สดครับอ่าพูดคุยกับกล้องหน่อยครับ อ้าวขยับไม่ได้แล้ว <laughs> เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับสนุกไหมครับ อ่าคนนี้ครับสนุกไหมครับครับโอ้ยอ่า ครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับวันนี้ โอ้โห อ่าฮะ โอ้โหไข่เค็มแล้วล่ะครับโอ้โหงี้ก็ต้มได้เลย <laughs> สนุกมากนะครับ อ้าว
ไปเลย
เอ้ยระวังระวัง โอ้ยสนุก สนุกไหมครับวันนี้โอ้โหแต่ละคน <laughs> เอ้ย ไลฟ์สดไลฟ์สดครับ <laughs> อ่ะอุ้ยอุ้ย
พี่เป็นมิตรเหรอวะ
<laughs> อ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ สนุกมากเลยนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โห เออนะครับทักทายกล้องได้นะครับ อ่าโอเค เป็นไงบ้างครับพี่ <laughs> ไลฟ์สด <laughs> ใช่เอาไปค่ะ
เอาไลฟ์สดนะ
เอาเป็นไงบ้างครับวันนี้
นี่นี่นี่
นี่ เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ นายเป็นไงบ้างครับวันนี้ <laughs> อ่าเรียบร้อยนะครับโอเค ครับ โอ้เล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ
มาเร็วเร็ว
<laughs>
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ได้ไหมครับ
เปิดแฟลชแล้วมันสว่างไปป่ะหรืออะไร
อ๋อมันได้ครับเดี๋ยวมันไปตัด เรียบร้อยแล้ว